ส่งงานครับ Civic FD เกียร์ธรรมดานะครับล้อสิบเจ็ดนะฮะ จูนน้ำมัน E ยี่สิบ นะครับ โอ้ย คันนี้เข้ามาจัดโปร ห้าพัน นะฮะ มีตั้งวาล์วล้างลิ้นล้างหัวฉีด เปลี่ยนไส้กรองหัวฉีดสแตนเลส reset อี ซี ยู Learning รอบเดินเบาใหม่นะครับ แล้วก็ remap กล่องหลักนะครับ คันนี้ remap ใช้งานน้ำมัน E ยี่สิบ นะฮะ เกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ แล้วก็มีท่อทั้งเส้นนะครับ แต่คอท่อมันรั่วนะ อ่าโหท่ออย่างลั่นเลย แต่มันโล่งไป ได้ส่วนหนึ่งมาจากท่อรั่วด้วยแหละ นะฮะกำลังต้นมันก็เลยหายนะครับ โอเค ก็ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะครับ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะ ไม่ได้จูนห้านาทีสิบนาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอัตราเร่งกัน เปิดแอร์นะครับ ไม่ใช่เกียร์ดีนะ <laughs> น้ำมันจะหมดเลย ลืมลืมปลดเบรกมือ ก็ว่าแล้วทำไมมันเดือดเดือด อ่ะ พอ ทำไมเกียร์ธรรมดาทีไรปล่อยไก่ตลอดทุกทีเลย <laughs> เดี๋ยววืดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวลืมปิด traction บางเมื่อกี้ ลืมปลดเบรกมือซะงั้น อ่ะโอเคก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD เกียร์ธรรมดานะครับ เมื่อกี้คงดูไม่ได้หรอกเพราะเบรกมือหลามาสักขนาดนั้น นะฮะโอเคก็ P-Tuned นะครับจูนคันละ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะหรือจะจัดโปร ห้าพัน อย่างคันนี้ก็ได้นะครับ มีแต่ส่วนสำคัญทั้งนั้นนะครับที่ทำนะฮะแล้วก็ P-Tuned หน้าอู่อยู่เสรีไทยเจ็ดสามนะครับอยู่หน้าปากซอยอีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดครับที่คลองเจ็ดให้บริการแต่การจูนอย่างเดียวนะฮะแล้วก็ มีบริการจูนนอกสถานที่นะครับใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะครับบวกค่าเดินทางนะครับแล้วก็ติดตามเราได้ทั้งสามช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์ P-Tuned Remap Honda ก็เจอเลยนะครับ โอเคก็ ส่งงานฮะสำหรับ FD เกียร์ธรรมดานะครับ น้ำมัน E ยี่สิบ หัวฉีดเดิมนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดติดมาน่าจะเป็น K นะ ก็เปลี่ยนกลับเป็นหัวฉีดเดิมนะครับ โอเค ขอบคุณครับ